สวัสดีครับผมพบกับมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้อีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านเดิมครับลูกค้าท่านนี้มาดูรถซื้อรถเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่มกว่านะครับวันนี้เช้ามาตอนนี้ประมาณ บ่ายสอง นะครับ จะมารับรถแล้วครับกำลังจะออกรถแล้วครับไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับจริงๆแกจะซื้อสดด้วยซ้ำนะครับเนี่ยแต่ว่า ทางบริษัทเราขอร้องแทบไปก้มกราบท่านเลยครับว่าได้โปรดจัดไฟแนนซ์เถอะครับเพราะเราอยากมีเครดิตกับแบงก์ กับลูกค้าเครดิตดีๆแบบนี้ครับผมเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับผม ลูกค้าท่านนี้หล่อมากนะครับหล่อหุ่นดีนะครับผม ตามผมมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือ คุณจั๊วนะครับผมเพราะว่าพี่เขาขาวมากนะครับผมอันนี้ผมโตโต้นะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ก็เมื่อวานนี้เพิ่งคุยกันตอนหัวค่ำดึกมากๆนะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณเลยเมื่อวานยังยังรีวิวอยู่เลยว่าพี่จั๊วเป็นลูกค้ารายสุดท้ายของวัน
อ๋อครับ
ทำไมพี่จั๊วว่าบริษัทโตโต้คาร์นี่ดูแล้ว ผลไฟแนนซ์รู้ผลเร็วไหมครับ
เร็วครับประมาณชั่วโมงครับครับผม
เร็วมากจริงๆ เห็นว่าผ่านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่าพี่จั๊วบอกว่า ขอเวลาผมทำใจหน่อยนะครับนะเหมือนแต่งงานน่ะพี่จั๊วบอกว่าคือ เจ้าสาวก็ต้องทำใจก่อนที่จะเข้าห้องหอนะครับใช่ไหมฮะเออก็เมื่อวานพี่จั๊วขับรถมาคันหนึ่งพี่จั๊วบอกคุณให้ผมขับรถกลับสองคันหรอถูกไหมฮะก็เร็วจริงๆน่าประมาณสองสามชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงเนอะ
ครับผม ครับผม ครับประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นนะครับพี่นะครับ
ครับผม ครับ
ดูรถเนี่ยตัว Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด
จุดบี
V นะครับคันนี้คันนี้ก็บอกตรงเลยว่าคือ ราคาพี่ดูว่าถูกไหมครับ
ถูกกว่าเต็นท์อื่นครับถูกกว่าเต็นท์อื่นนะครับ
ถูกกว่าเต็นท์อื่นนะก็คือพี่จัวก็ดูจากที่อื่นมาแล้วดูว่าที่นี่ราคาเป็นในแนวเหมือน
ครับผม นะอ่าอ่าไม่ดูในเอ่อ Youtube
ดูใน YouTube มานะครับก็ดูว่า
ครับผม
ดูแล้วโอเค
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับผมก็มีรีวิวด้วยอะไรด้วย
แล้ว เรามีการสอนดูรถด้วยนะอืมถูกไหมครับ
ครับผมครับ
เห็นว่าคำคันนี้จริงๆก็มีตำหนินิดนึงด้วยนะถูกไหมฮะแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าอุบัติเหตุชนหนักอะไร
ครับใช่
เราสอนให้ลูกค้าดูเลยครับว่า ว่ารถดูรถดูยังไงนะครับผมที่สำคัญ ไม่รู้ว่าบัญชีแจ้งพี่โจไปหรือยังที่นี่มีรับประกันว่าหากรถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะครับ
ครับอ่า
ไม่ใช่เฉพาะพี่โจครับ ทุกท่านเลยครับผมนะครับสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทุกท่านได้หมดเลยครับผมนะฮะ
โอเคครับ ครับผม
แล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็มีพวกรับประกันหลังการขาย มีฟรีเรามีช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
นะครับยังไงก็ต้องฝากพี่โจไปด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพี่โจมีปัญหาอะไรติดต่อเข้ามาได้
ครับผมครับ
พร้อมช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ ถามพี่โจนิดนึงครับว่าพี่โจนี่ คือมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อกับโตอีกไหม
ก็
เมื่อวานนี้ก็ตอบไปทีแล้วเมื่อวานก็ยังงงๆอืมเมื่อวานถามพี่โจไปพี่โจบอกผมกำลังจะซื้อกำลังจะรับรถคุณถามว่าผมจะซื้ออีกทีเมื่อไหร่
คาดว่าคงมีแน่นะครับมี <laughs>
เออนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับพี่คือยังไงก็แล้วแต่คือเรื่องเรื่องคือนายโตโต้อยากจะมีโอกาสได้รับใช้พี่โจทุกวัน
ครับผมขอบคุณครับ
พี่โจยังไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าตอนนี้พี่ซื้อไปแล้วครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับพี่ไม่ซื้อโทรมาคุยเล่นกันได้นะครับหรือไม่เดี๋ยวยังไงนายโตโต้อาจขออนุญาตโทรหาทางพี่โจเพื่อว่าสอบถามว่าการใช้บริการใช้รถเป็นอย่างเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับผมครับ
นะครับผม ยังไงยังไงก็แล้วแต่ครับวันนี้พี่จัวก็คือซื้อกับทางเซลล์คุณเอลิซาเบธถูกไหมครับผม
ครับผมอลิซาเบธ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตว่า confirm ให้อีกทีแล้วกันนะครับว่า เอลิซาเบธผ่านเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่
ครับผม
นะครับ ถ้าในกรณีที่ผ่านนะครับก็เซลล์เอลิซาเบธก็ยังได้สิทธิ์ถ่ายรูปกับทาง พี่จัว สุดหล่อของเราด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านพี่จัวยืนเฉยๆได้เลยครับ
ครับผม
ก็เราจะนำไปปรับปรุงพนักงานขายนะครับเพื่อเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจที่พี่จัวและก็ครอบครัวพอ
ครับผม
วางใจได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันอีกทีแล้วกันนะครับผม หนึ่งครับ สองครับและสามครับโอ้ยังให้เหมือนเดิมขอบพระคุณมากเลยครับผมก็ยังต้องขอบคุณพี่จัวและครอบครัวมากๆเลยนะครับผมที่มาใช้บริการกับทางโตออโต้คาร์นะครับ
ครับผมครับครับผมครับ ครับผมครับ
ผมในฐานะเป็นตัวแทนบริษัทก็ขอให้พี่จัวและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับผม
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของรถขอขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นครอบครัวโตออโต้คาร์นะครับ
ครับผมครับ
เราจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายนะครับ ขอบ